Of a high ceremony or like this event festival, not just all comfortable during your stay here. That we will have the Loy Krathong Festival.
Cotton silk in cotton is laid to ควรจะปล่อยโคมลอยในหลังความปลอดภัยด้วย ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ตามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ณบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ให้แต่ละกองบัญชาการ
การแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ผู้บังคับการจังหวัดเชียงใหม่ นายกเทศมนตรี มาตรการต่างๆที่เรามา รวมกันณที่นี้เพื่อให้เกิดความสงบและให้เกิดความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน
เป็นรถยนต์นะครับของศูนย์การจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับ จากตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ความสุขสันต์
เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส